สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขสุหมองสุบอนเนาะพ่อก็สั่งใหญ่ซีคือเก่าพี่น้องสิพาอันพี่น้องไปเบิ่งไปชม FC บอกมาว่าอันอยากได้อยากเบิ่งเที่ยงรีวิวเที่ยงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะ <laughs> โอ้ยเขิน
ไปเบิ่งไปส่งพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนเอาเด้อบ่าวน้อยลืมสบายดีเอาขอสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนำกัน อู้อาจสิสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากล้องราคาบ่สูง ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องเบิดสุขุสุคนหลายๆ
กินยังล่ะ
เถียงนาพี่น้องเอ้ยนี่ละสองเถียง
อันนี้เที่ยงไงเที่ยงเทิงอันนั้นเที่ยงลุ่มเนาะ
อันน่ะเถียงน้อยเนาะ
เที่ยงหน่อยเที่ยงที่แม่แก่อยู่ย่าของแม่แก่
ลองนำกิน อันนี้พ่อน้องคิมบอดี้
สบายดีท่าน ตอนนี้คิดบ่ไหวแล้ว
พ่อน้องคิมเมื่อยบ่
พอน้องคิมบ่มีเงินซื้อนมให้บ่มีเงินซื้อข้าว
เพิ่นมาแต่ใส่เบ็ดกบเนาะ
กำลังสิเป็นลม
เถียงมุงด้วยหญ้า
มา สิพามาเบิ่งแม่
เอาขึ้นไปให้เล่าได้ไหมยาแล้วนะ
แก่ กินข้าวมาดูใส่ยาเรา
มุงด้วยหญ้ากะจุปูจุปุงนั่นนี่แหละเนาะ
อันนี้ก็ยาค่ะ อันนี้ก็ร่างค่าอันสังกะสี
เออเพิ่นก็เอิ้นว่าหลังคานั่นล่ะบ่เอิ้นแนวอื่นดอกเนาะ
โอ้แบบเป็นสันแรกเนาะ
มั่วแน่ได้นี่นะโอ้ย
มันมืด
มันสั่นพร้อม
ไม่แก่ที่ขาวยัง
ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำลาย
ชิ้นหมูปะขอซื้อชิ้นหมู
โธ่แม่แก่กินข้าวกับ
ชิ้นหมู
ซีนหมู
หนังหมูพี่ดอกเนี่ย
สบายดีแม่แก่มิด
สบายดี
เพิ่นสบายดีเนาะเพิ่นเมื่อย
มันนี้เป็นเมื่อยได้มันนี้นะ
เพิ่นเมื่อยเนาะเมื่อยหลายเด้อนี่สภาพเถียงนาอาจสิมัวๆแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าการลงทุนก็บ่ทันบ่มี <laughs> บ่ทันว่าดอกบ่มีคอยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะก็คอยทยิบทยอยเบิ่งทางเทิงแล้วก็พาพี่น้องลงมาเบิ่งทางลุ่มพร้อมๆกันเนาะมีแสงแดดแน่เด้อมื้อนี้เพราะว่าช่วงใกล้ตะเว็นสิตกดินเนาะ
เร่งตะเวนก็สิตกดินพี่น้องเลย
จักเพิ่นสิพาเบิ่งหยังแหน่เพราะว่าในเถียงนาก็บ่มีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมีแต่ส่ำนี้ล่ะ
กินซ้ำนี่แหละนี่นี่หนาเทียง
นี่แหละเนาะ
ພໍ່ນ້ອງຄິມຊິພາໄປໃສ່ເບັດກົບ.
โอ้ย เถียงนาเฮาก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้คือตัวตนของแม่ใหญ่สี โอ้ นอนอีหลีอยู่ แม่ใหญ่สีสบายดี
ดี
โอ้
นอนอยู่ เพราะว่า
เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่สี คันสิว่าเลาบ่มักบักมี่ก็คือโพดเนาะ จักเลามักแต่อิหยังบ่ฮู้
นั่งนำน้ำ
โอ้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง บางเทื่อมันขาดลงหั้นก็เบิ่งนำกันเนาะ จะว่าได้ยอดวิวหลาย
ขาดเลยเอา
เอาแม่ใหญ่ซีกับลูกดี
บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่ส่ำนี้แหล้ว ให้เบิ่งให้ชมก็ได้ เพราะว่าบ่าวน้อยเป็นมือใหม่ มือใหม่
เดี๋ยวสิร้องเพลงคิมเบอร์รี่
ป้าเพิ่นป้อนข้าวหลานเนาะ พู้น พี่น้องเอ้ย พู้น นี่แหละน้องคิมเบอร์รี่ ชื่อญี่ปุ่น
สบายดีนะแม่ลูก
ซาบุโตะ
หืม
ซาบุโตะ
เบิ่งนะบ้าน
อาอิโนโมโตะ เอ้ย เพิ่นเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย พู้ อะเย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  อะเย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  อ้าย อะเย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  อ้าย อะเยเยเย โอ้ เพิ่นเบิ่งได้พี่น้อง เพิ่นบ่เคยเห็น โธ่ เพิ่นอยากลุกมาเข้ากล้องนำ เนื้อยิ้ม ว้าย พอใจเนาะ พอใจได้เห็นกล้อง เอ้ย เอ้ย เพิ่นกำลังกินข้าว เพิ่นอิ่มบ่ เจ้าอิ่มแล้วบ่ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ อ้าย เออ การอยู่ไร่อยู่นาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีอิหยัง มันมีแต่ส่ำนี้ แล้วก็รถจักรฮ้างๆ
พ่อน้องคิมก็บ่ว่า
<laughs>
ตายแล้ว เหยียบแกแด
รถไถก็ฮ้างๆ ถังน้ำกินเนาะ เพราะว่าบ่ได้ซื้อน้ำกิน ตองน้ำฝนกิน ตองน้ำฝนกิน ไฟก็บ่มี เพราะว่าเราต้องได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์แบบแผงน้อยๆพี่น้อง ใช้แผงน้อยๆ ยายพิงไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายกับแม่จอย ยังบ่ทันเห็นหน้ามาอยู่ อันนี้คือเถียงแม่แก่กับแม่จอย แล้วก็ยายพิงอยู่เนาะ เถียงหลังนี้ บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนั้นก็คือห้องน้ำ ก็มุ่นเบิดแล้วล่ะห้องน้ำเพิ่นก็ได้พี่เนาะ แม่ยายศรีเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดแนวกิน อาจสิสั่นสิคลอนแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆเด้อ เบิดสุผู้สุคน ไผเข้ามาเบิ่งมาชมก็กดติดตามให้บ่าวน้อยแหน่ เพื่อสิได้ทำคลิปครั้งต่อไป และอาจสิได้ FC หลายๆ บางทีพอได้เครื่องใหม่นำเพิ่นเนาะ ก็สิได้ชัดเจนขึ้นกว่านี้ อาจสิเฮ็ดดีขึ้นกว่านี้ก็มีเนาะ อันนี้คือห้องน้ำ อันผู้พาทัวร์ว่าสิพาชมก็ไปซักผ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิซูมให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ ผู้
ซักผ้าเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ซักผ้า
นี่เด้กล่องกันกล่องน้ำจ้ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ เนาะ มันซักผ้าบ่จักให้ลูกบ่จักของแม่เพิ่นเนาะ ใส่ก๊อก <laughs> นี่ละข้าวโบราณโบราณ <laughs> อาจสิประมาณนี้
อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ้ย บ่มีไฟฟ้า ก็ใส่ก๊อกน้ำแบบนี้แหละ แบบโยกอันนี้แหละ
แบบกระดึงงับเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนขังไก่เนาะ เพราะว่าสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยก็ต้องขังไก่ ขังไก่ ขังไก่ ขังเป็ด
ไก่ตั้งแต่ข้าวออกพี่น้องเอ้ย หน้าก็ขังกันนี่แหละ เขาเจ้าให้ขัง
มื้อวันจันทร์เฮาก็จะทำมือ บ่แม่นทำมือดอกพี่น้อง ทำการลงเกี่ยว เว้าลิ้นมันก็อยากพันกัน ก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆเด้อ เบิดสุผู้สุคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองเบิดสุผู้สุคนเนาะ นั่นเพิ่นก็ถิ่มแฮง บ่แม่นฮ้ายบ่าวน้อยมาจักเนาะ นี่เนาะ การสูบเนาะ เล่นมากระเดิงงับ โอ้ วิธีสูบน้ำ สิหาเบิ่งยากเลยคุมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแหละเนาะ เพิ่นสิใช้แบบ บางบ้านเพิ่นก็ใช้แบบรถไถปั่นเอา แล้วก็ไผมีเงินมีอิหยังแล้วก็เพิ่นก็ใช้แบบ ใช้ไดเนาะ ใช้ไดปั่นขึ้น อันนี้คุมื้อนี้เฮาก็ยังใช้แนวนี้อยู่
โอ้ย มันสิเต็มมันคุหนึ่งก็เมื่อยเด้
เพื่อสิเต็มแต่ละคุนี่ก็ต้องทรมานแน่ เพราะว่าเทิงเมื่อยเทิง โอ้ย บ่อยากพรรณนาเนาะ โพู้น ก็ต้องอดทนเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มี ก็ต้องใช้แบบนี้ โอ้ย ต้นใบกะเพรา ต้นใบกะเพราต้นนี้เอามาแต่นำป้าเมา เอามาแต่นำป้าเมา สองเบี้ย บาดเพิ่นเป็นแล้ว ป๊าดโธ่ จะแม่นงามคัก อันนี้ต้นบักพริกของบ่าวน้อย เอามาเหน็บไว้ ก็เกิดให้บ่าวน้อยเสยเนาะ โอ้ ใบกะเพรามาแต่นำป้าเมา โอ้ย จะแม่นงามสะออนเด้ หากอยากกินผัดก็ยังบ่ได้กิน ข้าวเจ้าก็บ่มี ว่ามื้ออื่นสิเอาข้าวเจ้าไปสี ว่าซั่น
ตากแล้วบ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้ตากแห้งเรียบร้อย ฮ้ายเข้าสอบเรียบร้อย
ไปสีมื้ออื่นนะ
มื้ออื่นสิเอาไปสี อยากกินผัดกะเพราแซ่บๆ จักบาท บาดนี้ก็ผู้แม่จอย <laughs> ผู้แม่จอย เพราะว่าคนแก่คนโบราณคุมื้อนี้ เพิ่นต้องกินใบไม้กับกินแก่นไม้ คนคุมื้อนี้เนาะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบ่าวน้อย ว่า คือว่าเคี้ยวหมากนั่นเองเนาะ เคี้ยวหมากต้องมีแคนคูน พลู ปูน หมาก สีเสียด ยานวด แล้วก็มียาเส้นพร้อมเนาะ ยาเส้นเพิ่นเอามา ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลาย เพิ่นเอามาย่องแข้วเพิ่น ถูใส่แข้วเพิ่นเนาะ โอ้ย เป็ดน้อยฮ้อง บาดนี้บ่าวน้อยก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ บ่าวน้อยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆ เบิดสู่ผู้สู่คน ไผเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสู่ผู้สู่คน